อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับแอมอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Fordgoodcar นะคะ วันนี้แอมก็มีรถ XLT นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาท้ายคลิปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แอมก็จะขอมาพามาพาทุกคนมาดูรถเป็นรุ่น XLT สีขาวนะคะ สีนี้นั่นเอง อ่า มาพร้อมชุดแต่งนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ ก็คือเดี๋ยวแอมมาพามาดูชุดแต่งก่อนนะคะ ว่าแอมได้เปลี่ยนแปลงอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะ ค่ะจากเริ่มจากที่กระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าแอมก็ได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าอ่าเป็นชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แบบนี้เป็นสีขาวอ่าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาว ซึ่งรถเป็นสีขาวจะได้ตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะ จะเป็นสีดำขาวแบบนี้ แล้วก็มีคำว่า F O R D แบบนี้นะคะ เพิ่มมิติของตัวหนังสือเพิ่มขึ้นมาเนาะให้ดูแบบสวยแล้วก็ดูเข้ากับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับสกู๊ปแรกค่ะ อ่าสกู๊ปแรกตัวนี้นะคะ ก็นี่ เป็นแรกสีขาวนะคะ <laughs> แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยนี่ แข็งแรงทนทานค่ะ เป็นสีดำขาวนะคะ ตัดกันนะคะ แอมได้ใส่เป็นข้อไฟหน้าให้ลูกอ่าให้ลูกค้านะคะแบบนี้เป็นข้อไฟสีดำนะ แล้วก็มีไฟตรงนี้ อันนี้เป็นชุดแต่งของเขามาเลยนะคะ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะ ไม่มีหมุดนะคะ นี่เลย มาที่ล้อค่ะ ล้อยาง ตัวนี้จะเป็นล้อยางเดิมนะคะ ที่มากับรถ XLT ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ถามว่าลูกค้าอ่า มันดีกว่าการเปลี่ยนยังไงก็ โอเคค่ะ สวยนะ <laughs> แล้วแต่ลูกค้าจะชอบค่ะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะชอบเป็นล้อเป็นอ่าลายแม็กนะคะ แต่เนี้ยแอมก็จะอยากแนะนำให้ลูกค้าเอาเป็นล้อเดิมไปดีกว่าเนาะ ค่ะ มาที่ด้านข้างค่ะ นี่สติกเกอร์ สติ๊กเกอร์เป็นคำว่า Ranger นะคะ Wildtrak เป็นสีดำนะคะตัดกับสีขาว นี่แบบนี้เลย นี่ มาพร้อมกับเบ้ารองมือจับค่ะ มีคำว่า Ranger นะคะ เป็นตัวหนังสือเป็นฟอนต์แบบอ่าตัวนูนนะคะ สีแดง ค่ะ มาต่อที่อ่าที่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แบบนี้เลยเป็นสีดำนะคะ ก็มีตัวหนังสือคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้นะ เป็นตัวนูนเหมือนกันนะ แล้วก็มาที่นี่เลยค่ะ นี่ roll bar ท้ายนะคะ เป็น roll bar เหล็กนะ ของ Outlander แบบนี้เลย แข็งแรงค่ะคน มาเลยค่ะ มาต่อกันที่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อไฟท้ายนะคะ มีคำว่า Ranger เช่นกันนะ นี่แบบนี้ ค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังแอมก็ได้ใส่เป็นกันชนท้ายนะคะ เป็นของ Outlander เช่นกันนะคะ แข็งแรงคนคงทนมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาด้วยห่วงค่ะ ห่วงสีแดงแบบนี้ ห่วงก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ที่ลูกค้าอยากได้เลย อยากได้สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู สีอะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็คือโดยรอบก็ประมาณนี้นะ นี่ ค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อแอมมาได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนะคะ อ่า ลูกค้าถ้าลูกค้าชอบชุดแต่งแบบไหน แล้วก็แคมเปญแบบไหนก็ติดต่อมาคุยพูดคุยกันได้เรื่อยๆเลยเนาะ โอเคค่ะ ก็ยังไงแอมขอตัวไปก่อนนะคะ ค่อยมาเจอกันคลิปหน้าใหม่ค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ